ว่ารถที่จะพาไปดูวันนี้วิ่งปีละ 400 กิโลเท่านั้นเป็นเวลา 11 ปีนะพามาชมกัน วันนี้พามาชม CB 650 Tricolor นะครับรถยอดนิยมเลยนะ 11 ปีผ่านไปวิ่งไปไม่รวมทั้งหมด 4,500 กิโลเท่านั้น โอ้โห บอกเลย เปิดตั้งแต่ต้นรายการเลย ราคาหลักหมื่น โอเค ลืมทักทายกันเลยนะครับผม สวัสดีผมอ้น JC BIGBIKE นะนี่สวัสดีปีใหม่น่าจะเป็นคลิปแรกปีใหม่ปะ ใช่ปะน่าจะใช่ คลิปแรกของปีใหม่เลยแต่ว่าอาจจะ on air ย้อนหลังนะ โอเค วันนี้พามาชม CB คันนี้บอกเลยว่า มันสวยจริงมันเนียนจริงนะตอนแรกก็นึกว่าเฮ้ยเป็นไปได้เหรอวะ นี่มันนับเวลาอายุอานามนี่ปี2อะไรวะที่เท่าไหร่นะ26ป่ะ2026อายุอานามก็11ปีแล้วเพราะว่ารถปี2014นะแต่ว่าพอดูหลายๆจุดเข้าไปแล้วน่าจะใช่เลย น่าจะใช่ คิดว่าใช่แน่ๆ
คิดเอาไว้ว่าใช่ ต้องใช่แน่ๆ
เดิมเนี่ยน็อตเนิร์ดมาร์คเมิร์คคือแบบ ร่องรอยการแบบแกะเกิดนี่น้อยมากนะครับบอกเลยว่าแบบเดิมเดิมสนิทเลยแล้วก็โดยเฉพาะ มาที่ร้านแทบไม่ได้ทำอะไรเลยนะบอกเลยว่าดูดิกระจกไอ้ไฟเลี้ยวเดิมกระจกปลายแฮนด์นะครับแล้วก็เนี่ยไล่ลงมาสวยงามกาบหม้อน้ำมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะดูคอท่อก่อนอันดับแรก11 ปีได้คอท่อขนาดนี้นะเฮ้ย มันก็น่าจะใช่ว่ะอกล่างนะครับอกล่างน่าจะเป็นของตัวอะไรนะ H2C ป่ะเป็นชุดของแต่งของ Honda แท้ตรงรุ่นเนี่ยอ่ะ เนี่ยดูดิดูงาน และที่สำคัญนะที่ยืนยันความเชื่อนั้นก็คือ ยางติดรถ แตกรายงานนี่ตามอายุแต่ดอกยางดูร่องยางเซ็นเซอร์ยางนะครับลึกมาก ดันลอปนี่คือมันไม่ค่อยลึกอยู่แล้วแต่เนี่ยถือว่าลึกมากนะและดอกยางคือหนาเต็มเนี่ย เซ็นเซอร์ที่เป็นเส้นสีแดงกับสีฟ้าเนี่ยสีเขียววะฟ้าหรือเขียววะเนี่ย ยังมองเห็นอยู่เลยนะ แม้แต่อยู่ในร่องก็ตามนะครับแล้วก็ยางติดรถผลิตปี 2013 ยางต้องผลิตก่อนเอามาใส่รถเนาะเพราะว่ามันจะไม่ต้องมารวม part กัน จานดิสก็เรียบเลยนะเฮ้ย เนี่ยยืนยันความเชื่อนั้นอีกทีหนึ่งนะครับแล้วดูห้องเครื่อง ไล่ไปดู โอ้โห นี่ ใช้ได้เลย นี่ร่องรอยแบบไม่มีแปะด้วยนะเนี่ย โอ้โหดูความใสดิ แล้วชุดสีนี่แท้แน่นอนไม่ต้องห่วงนี่แท้แน่นอนแบบเฮ้ย ไม่ได้เอามาเปลี่ยนหรืออะไรนะนี่มาอย่างนี้นะ เหลี่ยมดีมุมดี ดูดิความแบบเฮ้ยผมว่า ต้องใช่แน่ๆนะอ่ะ ท่อเป็น slip-on นะครับนี่การต่อท่อยังเป็นรุ่นเก่าอยู่เลยนะต่อแบบนี้นะครับแต่ก็โอเคลงล็อกป๊อกๆเลย นี่ นี่เนื้อเป็นไทเทเนียมนะ ก็ของ m a c t e c h แน่ยุคแรกๆเลยนะ ยางหน้าหลัง ยางหน้าแล้วยางหลังเหมือนเดิมเป๊ะ นะร่องรอยการเก่าตามอายุแต่ยางปี 2013 ปียาง อยู่ฝั่งไหนไม่รู้อยู่ฝั่งนู้นปะจานดิสหลังเรียบผ้าเบรกยังของแท้ของเดิมอยู่เลยนะแล้วก็อันนี้ติดมาด้วยไฟเลี้ยว LED แอบตรงรุ่นนะผมชอบไฟเลี้ยวนี้ที่สุดแล้วในรุ่นนี้เคยบอกไปแล้วเพราะว่ามันใช้รูให้เป็นประโยชน์นะ รูที่มันไม่มีประโยชน์ใดๆนี่ สัปดาห์ที่ 42 ตาดีป่าวะเนี่ยย้อนแสงด้วย42 2013 ก็คือ make sense ทุกอย่างอะว่าแบบเฮ้ย เนี่ยยางไม่งั้นคุณจะไม่ได้ยางที่ลึกขนาดนี้นะ บอกเลยว่าหลายมิลนะจมลงไปอะดูสภาพมัน โอ้โหใช่เลย ต้องใช่แน่ๆนะ เป็นอะไรที่พูดยาก อ่ะ ประมาณนี้นะครับก็เลย และคิดว่าลูกค้าก็คงไม่เอารถไปหลอกเราหรอกเนาะเนี่ยดูความใส ถังเถิงติ๊กเกอร์ถังครบ นะ ข้างในถังไม่มีสนิมด้วย นะตรงนี้ก็จะมีรอยแบบ ข่วนนิดนึงนะครับมีแมวเจ้าของบอกเจ้าของมีแมวนะตัวนี้ก็กันรอยเข็มขัดนะอย่างหนาตาช้างโอเคมีไฟบอกเกียร์มาให้นะครับแล้วก็มีที่ล็อกในกุญแจนี้มาใช่แน่ ทั่วโอเคได้
น่าเป็นที่แขวนหมวกกันน็อก
อะไรนะ
น่าจะเป็นที่แขวนหมวก
อ๋อที่เก็บหมวกแขวนหมวก แขวนถุงล็อกถุงข้าวแกงอ่ะกันหาย ไม่แท้แน่นอนนะครับใครก่อเราไม่ก่อ 4,555 กิโลเท่านั้นนะ11 ปีแห่งความหลังอ่ะฟังเครื่องกันดีกว่า เสียงดี เดินนิ่งเรียบ แหบดีทีเดียว เขาเรียกว่าแหบเสน่ห์ <laughs> แหบเสน่ห์นะแบบนี้อะหาได้ที่ไหนอีกนะเราก็ไม่คิดว่าจะพบจะเจอหรอกพอดีว่ามีโอกาสลูกค้าทักมาหาเราจะขายเราก็ซื้อครับรถแบบนี้ไม่ซื้อจะไปซื้อรถแบบไหนนะ ในตลาดโอ้ยไม่ต้องห่วงสภาพ คนละเรื่องคนละเกตฮะ ราคา เงินผ่อนไม่ต้องพูดถึงนะเพราะว่าอายุอานามเขาเกินแล้ว2014เนาะ ก็แต่เงินสดอยู่ใกล้แค่เอื้อมราคาเมื่อกี้บอกแล้วหลักหมื่นนะครับหลักหมื่นเท่านั้นราคาเงินสด 99,000 บาทมันต้องออกเลขนี้อยู่แล้วนะบอกไม่ถึงแสน 99,000 บาทนะครับได้สภาพนี้ไป ใหม่ 4,500 รับประกันโดยร้านที่ไม่กอใหม่แน่นอน 100% ทุกคันนะโอเค ดูรถได้ที่สุขสวัสดิ์35หรือว่าโทร 0956495564 รับแลกรับเทิร์นทุกรุ่นนะครับ สนใจมาดูตัวจริงรับประกันไม่ผิดพลาดเมื่อกี้ดูตามกล้องก่อนจะมัดจำจะอะไรก็วิดีโอคอลก่อนได้นะครับส่งได้ทั่วไทยเก็บเงินปลายทางได้นะและพบกันใหม่คลิปหน้า